กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับไม่เป็นไร Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวโทรศัพท์เครื่องไหนนะครับ เพราะไม่รู้จะรีวิวเครื่องไหนแล้วนะครับ ต้องรอเครื่องใหม่ๆเข้ามานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคั่นการรีวิวด้วยการแนะนำนะครับแอปผ่อนโทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่อนแท็บเล็ตผ่อนคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่อน iPad ซึ่งแอปนี้นะครับจะเป็นแอปสำหรับนักศึกษานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่านักเรียนตอนนี้ใช้ได้ไหมนะครับ แต่เขาจะเน้นฐานลูกค้าที่นักศึกษานะครับ นั่นก็คือแอปนี้นะครับ Ulite นะครับ เนื่องจากที่ผมต้องถ่ายหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพราะผมอัดหน้าจอไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอถ่ายเป็นแบบนี้จะดีกว่านะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดวงเงินไว้นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับ ตามหลักเลยนะครับ ฐานลูกค้าเขาจะคือกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับ ซึ่งเราจะนะครับจะต้อง1จะต้องเป็นนักศึกษานะครับ ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ และ2ต้องมีบัตรนักศึกษาที่ยังไม่หมดอายุนะครับ และ3เราก็กรอก ข้อมูลตามจริงนะครับ เข้าไป เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นยุคของโควิดนะครับ และเศรษฐกิจนะครับ ก็ ไม่ขอพูดถึงดีกว่านะครับ แต่ก็ หลายคนนะครับไม่มีกำลังเพียงพอนะครับ ที่จะซื้อ ของ1ชิ้นนะครับ ด้วยเงินสดนะครับ แอปผ่อนสินค้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่นักศึกษาบางคนนะครับ จะสามารถซื้อของได้ด้วยตนเองนะครับ โดยแอปนี้นะครับ เราก็ จะสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 18 เดือนเลยนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปช็อตเดียวเลยนะครับ ไม่ใช้การตัดต่ออะไรเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีสินค้าอะไรนะครับ ให้เราได้ใช้กันบ้างนะครับ ย้ำนะครับแอปนี้นะครับเป็นแอปผ่อนสินค้านะครับ ซึ่งฐานลูกค้านะครับก็จะเป็นนักศึกษา และเราไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถผ่อนได้นะครับ เพียงแค่ท่านนะครับ เป็นนักศึกษาและมีบัตรนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ ท่านก็สามารถมาสมัครผ่อนได้เลย ซึ่งวงเงินนะครับ เขาก็จะพิจารณาตามเกณฑ์ต่างๆนะครับ อย่างตอนที่ผมสมัครก็จะมีว่า ผมก็ใส่ชื่อมหาลัยนะครับ ใส่ตัวตนของเราไปนะครับ มีการสแกนหน้าแล้วก็เขาก็จะถามย้ำนะครับว่า เราเคยผ่อนสินค้าที่ไหนบ้างไหม ซึ่งผมไม่เคยนะครับ ผมก็ตอบไปตามความจริง และขั้นต่อไปนะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลของเรานะครับ ไปตรวจสอบ แต่เขาก็จะโทรมาหา อย่างของผมนะครับ เขาก็จะโทรมาหาผู้ปกครองว่าคนคนนี้นะครับ เป็นลูกหลานของท่านจริงไหมนะครับ เนื่องจากเราจะต้องใส่ชื่อผู้ปกครองของเราไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ 3-4 วันก็อนุมัติวงเงินมาแล้ว เรามาดูสินค้านะครับ เริ่มจากที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Oppo นะครับ Huawei iPhone Samsung นะครับ เรามาดู Samsung SE นะครับ ปี 2020 ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะซื้อแบบชำระเงินเต็มหรือจะผ่อนชำระนะครับ ถ้าชำระเงินเต็มก็ไม่มีปัญหานะครับ จ่ายราคา 14,900 บาทไปเลย แต่ถ้าเราจะผ่อนนะครับ เราก็ผ่อนชำระนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกเงินดาวนะครับ ว่าเราจะดาวเท่าไหร่ ตั้งแต่ 25% นะครับ ยัน 80% แล้วเราสามารถเลือกเดือนนะครับ ที่จะผ่อนได้ อย่างเครื่องนี้มันได้เต็มที่ 12 เดือนนะครับ อย่างถ้าผมจะดาว 25% นะครับ ผมก็จะต้องชำระไปก่อน 4,746 บาทนะครับ แล้วก็ไปผ่อนรายเดือนอีกเดือนละ 1,100 บาทนะครับ เป็นเวลา 12 เดือน แต่ถ้าใครนะครับที่พอมีกำลังนะครับที่จะดาว ได้ก็เลือก 30% ไป 40 50 ยัน 80% นะครับ ถ้า 80% นะครับ ทุกท่านจะต้องดาวที่ 12,000 บาท แล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ 320 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ฐานนะครับว่าใครมีเงินมากก็สามารถเลือกที่จะดาวสูงๆได้นะครับ เพื่อจะได้มาผ่อนเบาๆเอา หมวดโทรศัพท์นะครับ ก็มียัน iPhone 12 Pro Max นะครับ นี่ก็ดีนะครับ เป็น รุ่นใหม่ ซึ่งแอปนี้นะครับก็จะเข้ากับ U Store นะครับ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำนะครับ ต่างๆ เนี่ยตอนนี้ มันเหมือนมีสเก็ตบอร์ดเข้ามาด้วย ผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีนะ ผมไม่เห็น อันนี้เข้ามาแล้ว ถ้าใครสายสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ไปผ่อนกันได้นะ เราไปดูของหัวเว่ยบ้างนะครับ หัวเว่ยก็จะมีมือถือนะครับ มีโน้ตบุ๊กของหัวเว่ยนะครับ เนี่ยซึ่งตอนนี้มันยังมีสินค้าน้อยอยู่นะครับของหัวเว่ยซึ่งผมจะหาแท็บเล็ตนะครับ MatePad ยังหาไม่ได้ ผมก็เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรไปนะครับ เรามาดู iPad นะครับ iPad ก็จะเริ่มที่ iPad Pro เลยนะครับ iPad Air iPad Pro ตัวใหม่ iPad mini ก็มีนะครับ รวมทั้ง iPad Gen 7 Gen 8 นะครับ ก็ยังมีมาให้อยู่นะ อย่างเครื่องที่ผมสนใจนะครับ ก็จะเป็น iPad Air นะครับ ตัวนี้ เครื่องก็คือ 19,900 บาทนะครับ ถ้าผมจะเลือกดาวนะครับ ผมก็จะดาวที่ เขาตั้งไว้ให้ที่ 25% นะครับ ขั้นต่ำของผม แต่เนื่องจากวงเงินผมมันมีน้อยกว่าของที่จะซื้อนะครับ ผมอาจจะต้องดาวแพงหน่อยนะครับ เช่น ดาวประมาณ 40% อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งข้อเสียนะครับ ต่อไปดูอะไรกันดีล่ะ ซึ่งตอนนี้ ของที่เข้ามาก็จะส่วนใหญ่นะครับ เขาจะเน้นไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต แล้วก็ iPad นะครับ ที่ยังมีเข้ามาอยู่ อย่างสินค้าอื่นผมยังไม่เห็นนะ ย้ำนะครับ ถ้าทุกคนเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ และก็ยังมีบัตรนักศึกษาที่ยังไม่หมดอายุอยู่ ก็สามารถมาสมัครผ่อนกันได้นะครับ AirPods ก็น่าสนนะ ทุกคนว่าไหม อันนี้นะครับผมมาแนะนำเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแอปนะครับ ไม่ได้มา เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรให้ แต่ถ้าเขาจะเข้าก็ยินดีนะครับ หวังว่าแอปนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับนักศึกษานะครับ เพราะยุคนี้นะครับ เป็นยุคของการเรียนออนไลน์นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะจบยุคออนไลน์หรือเปล่า ก็เลยจะต้องมีการใช้อุปกรณ์ IT นะครับ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ไว้ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนนะครับ อาจจะต้องใช้ทุนลงทุนกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ ก็2เกณฑ์หลักๆนะครับ ที่เราจะต้องมาผ่อน ที่เราจะผ่อนได้นะครับ ก็คือ1นะครับ ต้องเป็นนักศึกษา และ2เราจะต้องมีบัตรนักศึกษาที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ถ้ามี2เกณฑ์นี้นะครับ เราก็ไปสมัครผ่อนได้เลยนะครับ และการอนุมัติหรือไม่อนุมัติเขาก็จะดูอีกทีนะครับ ว่าข้อมูลที่เรากรอกมานะครับ เป็นความจริงหรือเปล่า แต่ถ้าทุกท่านกรอกข้อมูลจริงนะ ผมว่ามันไม่มีปัญหา เหมือนผมก็กรอกข้อมูลจริงนะครับ เขาถามอะไรผมก็ตอบอย่างนั้น ขอปิดด้วย Samsung บ้างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมสนใจ แต่ผมยังหาแท็บเล็ตไม่ได้เลยทุกคน ตอนนี้นะครับ Samsung ก็ยังมีโทรศัพท์ เยอะมาก แต่ผมหาแท็บเล็ตอะเป้าหมายของผมคือผมจะหาแท็บเล็ตอะ ย้ำนะครับ ถ้าสนใจก็ไปสมัครผ่อนกันได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ